สวัสดีครับ อยู่กับผม BADBOYMT นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆของ Yamaha Rider Club Korat นะครับอีกแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมครับ Race Training นะครับผม and MotoGP Meeting นะครับ ประมาณกินข้าวเย็นไปด้วยแล้วก็ดู MotoGP ไปพร้อมกันนะครับผมกิจกรรม Race Training นี้ครับก็ประมาณว่าขับไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆ Yamaha นะครับ มีทีมงานนะครับ คอย training ให้เราว่า เป็นยังไงขับดีไหม แล้วก็ควรแก้ตรงไหนนะครับทีละจุดเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ โอ้
พี่หนุ่ยครับวันนี้เราอยู่ที่สนามสาทรใช่ไหมพี่
สนามโคราชเซอร์กิตนี่ <laughs> เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่า
ครับเป็นกิจกรรมอะไรครับ
meeting แบบว่า เน้นทักษะขับขี่ให้กับลูกค้า
ครับ
ตอนบ่าย
อ่า
แต่ว่าตอนเย็นเราก็จะเป็น meeting อีกแบบหนึ่ง
ครับ
อันนั้น meeting ปาร์ตี้
อันนี้คุณครู
อันนี้คุณครู ปกติไม่เคยสอนใคร
อ๋อ
ใช่ครับปกติไม่เคยสอนใครครับจะเป็นการแนะนำวันนี้ก็มาแนะนำ
ครับ
มาแนะนำ
เช่นกัน นะครับ
ใช่
ครับวันนี้คนมาเยอะนะ
นะครับ ก็คือคืนดี
เยอะ คึกคืน
ตอน
ครับ
เย็นเยอะกว่านี้อีก
ผู้ร่วมกิจกรรมสนใจร่วมกันเยอะครับอยากมีทักษะขับขี่
ครับ กิจกรรมทั้งเดือนเลยเนาะ เดือนหน้าก็มี
เดือนหน้าก็ว่าจะไปเชียงคาน
อ๋อ
เดี๋ยวเดือนต่อไปนู่นก็ว่าจะไปแม่สลอง
คือ ลูกค้าที่ซื้อ
ครับ
yamaha ครับ yamaha ดูแลดีโดยเฉพาะ
ครับ
yamaha 10 สีมานะครับ
นี่
เรามีกิจกรรมกันตลอดนะครับไม่ว่า racing ไม่ว่าท่องเที่ยว นะครับเรามีกิจกรรมตลอดเรามีการ service ที่ดีเรามีทีมงานที่ดีครับดูแลผมว่าที่สุดแล้วสำหรับ
ครับ
yamaha ประเทศไทยก็ต้องมา
ไว้กันเอง
ดีจริงดีจริงกิจกรรมเยอะครับก็มีกิจกรรมดูทั้ง เที่ยว
เที่ยว
racing
racing
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
แล้วยังมี
training
มี training แล้วมี
training
practice อีกครับซ้อม
ครับ
โอ้
ขอพบครบ
ครบ
ครับ
ชอบแบบไหนขึ้นอยู่กับทุกคนเลือกได้
เดี๋ยวเราไปดูผู้เข้าประกวดกันครับ
ได้ครับผมตามสบายเลยครับผม เล็กๆของกิจกรรม Yamaha Rider Club Korat นะครับ เล็กๆในการขับขี่ในสนามเพื่อที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ขี่ได้ดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่เต็กนะครับ ที่จะมาเป็นผู้แนะนำให้นะครับพี่เต็กนะครับหรือป๋าเต็กของเรานี่แหละ
เราจะ เริ่มจากการจับวิธีท่านั่งการนั่งให้เฉยนะครับการใช้ร่างกายท่อนบนเนาะเวลาการขับขี่โดยนี้เราไม่ต้องมาสอนหรอกว่าโค้งนี้เข้ายังไงเพราะต่างคนต่างสไตล์นะครับต่างคนต่างสไตล์ต่างการขี่วันนี้เอาแค่ร่างกายท่อนบนก่อนเอาเป็นคนๆเดี๋ยวเรามีเวลาเยอะเราขี่เราดูเราค่อยๆบอกกันทีละคนทีละคนเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เติ้ลจัดท่าทางลองนั่งแล้วจัดท่าทางให้ดูนะครับว่าเราขี่ยังไงเนาะวิธีการขี่มอเตอร์ไซค์ในสนามขี่สบายๆนะครับมือจับแฮนด์เนี่ย เราจะไม่กำและเก่งเนาะมือแฮนด์เนี่ย จับแฮนด์เฉยๆเราไม่กำและเก่งบางคนกำแฮนด์เลยกำแน่นเลยแขนตึงเลยเบรกตัวแข็งทื่อเลยเวลาเลี้ยวรถจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ นั่งสบายๆเนาะเดี๋ยวเราลดสัก
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยว
ยืมรถสัก1,000 ให้ออกมาปลายเพื่อให้ กันเรื่องการสะบัดและแขนกว้างนะครับนั่งแขนหย่อนหย่อนนั่งแขนหย่อนหย่อนไม่ใช่นั่งแขนตึงถ้าเรานั่งแขนตึงเมื่อไหร่หรือลองนั่งสบายๆท่าสบายๆถ้าเมื่อไหร่เราแขนตึงเมื่อไหร่เนี่ยเวลาเราเบรกเราก็จะสู้รถหนักนะครับสู้รถหนักแล้วมันจะเลี้ยวไม่ลงเพราะมันแข็งไปหมดแล้วมันจะเลี้ยวยังไงมันเลี้ยวไม่ได้นะครับนั่งหย่อนๆนะครับท่าทาง วิธีการนั่งข้างบนเลี้ยวขวาต้องใช้หัวไหล่ด้านขวาพยายามเทร่างกายขยับตูดออกจากเบาะเล็กน้อยการขยับตูดใช้วิธีสไลด์เอาไม่ใช่ว่าต้องยกตูดออกมานะครับใช้หัวไหล่เลี้ยวนะครับขาเข่าแทงทีหลังเข่าไม่ต้องไปกลางมากใช้ร่างกายท่อนบนเนาะเลี้ยวขวาเอียงขวา smooth smooth เลี้ยวซ้ายเอียงซ้ายหัวไหล่ smooth smooth นะครับเวลาขับขี่มองไกลครับมองข้างหน้าอย่ามองหน้ารถถ้ามองหน้าล้อเมื่อไหร่เราก็จะจดจ่อเรามองทางที่จะไป เลี้ยวสายตามองทางที่จะออกเมื่อไหร่ปุ๊บเราค่อย control รถออกไปนะครับใช้ร่างกายท่อนบนให้เยอะนะครับไม่ต้องไปเอียงรถเยอะพยายาม ตั้งรถขึ้นมาหน่อยไม่ต้องเอียงรถเยอะครับใช้ร่างกายให้มากกว่าเพราะอะไรถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเรามากกว่าหน้ายางเราจะเหลือเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเลี้ยวยศเยอะๆหน้ายางเราจะเหลือน้อยมากเวลาเปิดคันเร่งออกจากโค้งจะมีอาการสไลด์ตลอดเวลาพยายามนะครับถึงโค้ง โหนร่างกายเบาๆก้มหน้ามาหาแฮนด์ก้มหน้ามาหาแฮนด์แขนเบาๆเลี้ยวขวามือขวาเลี้ยวขวานะครับมือขวาให้จับแฮนด์เบาๆ ผ่อนคลายครับกำธรรมดาจับแฮนด์ไม่ได้กำจับสบายๆเมื่อไหร่จะเลี้ยวขวาเมื่อไหร่คลายมือขวาหน่อยนึง โหนหัวไหล่มาด้านขวาเพื่อให้ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยมือขวายิ่งถ้าเป็นโค้งตัวยูนี่นะครับโค้งซ้ายลองทดลองทำขี่ไปขี่กันเรื่อยๆคลายมือซ้ายให้เบาอย่าไปเกร็งอย่าไปกำนะครับเวลาจะเลี้ยวซ้าย คลายมือซ้ายออกเล็กน้อยรถจะเลี้ยวทันทีรถจะเลี้ยวเบาทันทีเมื่อไหร่โหนหัวไหล่รถจะเลี้ยวทันที ขี่เลยครับเดี๋ยวกลับมาแล้วเรามาปรับกัน เดี๋ยวเรากลับมาปรับเลยว่าอ๋อคนนี้ขาดอะไรคนนี้ขาดอะไรอันนั้นง่ายที่สุด เดี๋ยวเราออกลงไปขี่เนี่ยเราขี่ให้รู้จักสนามเนาะว่า
วันนี้ไม่ค่อยห้าวครับ
ข้างหน้ามีโค้งอะไรเราเลี้ยวขวาแล้วข้างหน้าจะมีขวาอีกไหมหรือจะซ้ายพยายามจำสนามให้ได้ถ้าเราจำได้เนี่ยมันจะอัตโนมัติเลยโดยที่เรารู้ว่าอ๋อเราต้องเตรียมตัว ขยับตัวมาทางขวาแล้วนะรถจะถึงโค้งหน้าโค้งหน้าเป็นโค้งขวาเราขยับตัวทางขวา แล้วหลายๆคนก็ยังเห็นวิธีการขี่ เข้าโค้งยัง ยกตัวขึ้นนั่งใช้วิธีสไลด์ครับอย่าไปยกตัวถ้ายกตัวขึ้นจากรถเมื่อไหร่รถจะมีอาการส่ายทันทีแต่ถ้าสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาตูดยังนั่งอยู่บนเบาะแค่สไลด์รถจะนิ่งมากแล้วจะไม่มีอาการเลยเนาะ
อืม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามือขวาผ่อนคลายจับแฮนด์นะครับจับในแฮนด์จับเบาๆแค่จับอยู่ในมือไม่จำเป็นต้องไปกำเกงจับธรรมดาไม่ใช่นมนะป่าเนาะไม่ต้องจับแรง
นี่
คือเราก็จะมีเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวอย่าง
อ๋อ
นะ
เรือคลิปนี้ห้ามตัดนะห้ามตัดนะ
ครับ จับแฮนด์สบายๆจับแฮนด์ มันอยู่ในมืออยู่แล้วครับจับสบายๆไม่ต้องไปกำไม่ต้องไปเกร็งนะครับบิดธรรมดาผ่อนคลายนั่งสบายๆนั่งหลังหย่อนๆนิดหน่อยขี่ในสนามเนาะหรือขี่บนถนนก็นั่งสบายๆท่าสบายอย่าไปตึงอย่าไปแข็ง เลี้ยวขวาผ่อนคลายมือขวาครับก้มหน้าเข้าหามือเล็กน้อยสายตามองทางออกแค่นั้นเองจริงๆไม่มีอะไรมากมายเลยถ้าแล้วตอนนี้อยากให้สำหรับคนที่ขี่มือใหม่อยากใช้ร่างกายท่อนบนก่อนเนาะเดี๋ยวร่างกายท่อนล่างที่สไลด์ตูดเบาะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นทีหลังตอนนี้ใช้อยากให้ใช้ร่างกายท่อนบนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปขวาสบายๆเลี้ยวซ้ายเอาหัวไหล่ไปทางซ้ายด้วยสบายๆจะได้ขับง่ายและเลี้ยวง่ายแล้วเดี๋ยวเรามาเวิร์กช็อปเป็นคนๆกันเนาะโอเคครับนั้นแค่ก็มีเท่านี้ เรื่องแนะนำเบาๆเล็กๆแล้วเดี๋ยวเราลงไปขี่กันแล้วเดี๋ยวผมเวิร์กช็อปให้เป็นคนๆๆเลย ครับผม
Opening and closing up again. It hurts, so I don't trust. Now here we are staring at the ceiling. I've said those words before, but it was love. And you deserve to hear them now.
ช่วงนี้ก็จะเป็นปฏิบัติแล้วนะครับผมพวกเราก็จะขับไปมีหน้าที่ขับนะครับแล้วก็จะมีพี่เต็กนะครับตาม คอยดูประกบนะครับว่าเรา ถ้านั่งถ้าเลี้ยววิธีจับแฮนด์โอเคไหม อะไรประมาณนี้ครับ
Why is it so hard to say? If I
<laughs>
I've said those words before, but it was love. You deserve to hear them now. Why is it so hard to say? Falling is the ceiling. Why am I away? Why do I pull you close and then ask you to stay? If I didn't say that, why is it so hard to say? If I didn't say.
คือขา ต่อไปคือขานี่ครับ ขาเนี่ยช่วยได้หลายอย่าง นอกจากแขน เวลาขี่เราหย่อนแขนใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราเบรกเราต้องการเบรกรถตัดหน้าอะไรก็ช่างเราจะตึงแขน
จากที่เราขี่กันมาแล้วนะครับก็ คุณครูหน้าใสเนาะครับ
แล้วขาความจริงเราจะลืม
ครูหน้าใส
ถามก่อนใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไร เนี่ยขาหนีบลงไป
เขาให้มาฟังแล้วมาดูหน้าครูทำไมเนี่ย
แขนอาจจะลดแรงแขนได้เยอะ ครับ
ครูทาบีบีก็บอกครูหน้าใส
ขาหนีบแล้วก็ถ้าต้องการเบรกให้เกาะดีๆติดกิ๊บตรงนี้จะช่วยได้ครับ
น้องเขิน
สนใจบทเรียนด้วยครับพี่
พอติดกิ๊บมันจะอยู่แต่เราหนีบไว้
ครูหน้าใสก็ห้ามใจหน่อยนะ
ก่อนเข้าโค้งถ้าอยากเริ่มแข่ง
จากที่เราขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีน้องเติ้ลนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ บอกเทคนิคแท็กติกต่างๆด้วยนะครับ
เจ๊นงน่ะแกจับเงินเยอะอยู่แล้วต้องมาจับมอไซค์เยอะๆเงินน่ะ
ครับนี่ จากที่ขี่มาแล้วนะครับก็
เจ๊นงนี่ เจ๊นงนี่ถ้ายืนข้างล่างนี่ทับตายนะ
ครูให้ นะครับ เป็นไงครับพี่ป๋องหมดยังครับ
หมดแรงครับ
หมดแรงอ๋อ
ไม่เจ๊นง
เสื้อสวยนะครับมันยังไม่มีรอยเลย
โอ้อันนี้นิดหน่อยครับ
ถามหมอได้
ไม่อยากมีครับ
แบงค์หล่น
ไอช่วงพักเบรกช่วงพักเบรก
ลงมาเฮ้ยแบงค์พันหลกเว้ย บอกแบงค์ได้ด้วย
ครับ ช่วงพักเบรก นี่อันนี้จะเป็นกองเชียร์นะครับ เฮ้ยมารีวิวสกอยดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่กองเชียร์
อ๋อ ครับคนนี้จะไม่ค่อยมีรูปมีคลิปเพราะว่าแกขับเร็วมาก
ใครขับเร็ว
แก
ไม่เคยขับรถเร็วเลย
โอ้ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรก
ถึงขับช้าก็ตัดออก
ถูกป๋าพูดถูก
หมดแรงยังป๋า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เหนื่อยมาก
ถึงขับช้า
ถึง15 นาทีเปล่า
ไม่ถึงหรอกประมาณ10 นาที
10 นาที 10 นาทีก็หอบ
แล้วนะครับคือเข้าสนาม จะดูลาย
เข้าห้องน้ำยังเดี๋ยวลากใส่กางเกงเลย
สัมผัส ลาย
ดีเนาะคนนี้เนาะ
ไม่ได้มันไม่ลื่นหรอก
ดูลายดูวิธีเข้า feeling โอ้โหพายกล้อด้วย
ยอมไม่ได้ด้วย
อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ส่งซิกยกล้อ
มีคนถ่วงหลังด้วยขึ้น อาเจเป็นไงบ้างครับ
รถปกติครับ
อ๋อปกติ เป็นไงครับข้าวปั้น
จะเมาอยู่แล้ว
ฮะ
จะเมาอยู่แล้วครับ
เป็นอะไรนะ
จะเมาอยู่แล้วครับ
จะเมาอยู่แล้วโอ้ นี่ครับเขาเหมาสนามให้ก็หมดแรงแล้วเหรอป๋า
หมดแรงเดี๋ยวเอาอีกรอบนึง
เอาอีกรอบนึง
อีกรอบนึง
เขาเหมาสนามให้ก็ไม่มีใครขับ
3 รอบแล้ว
เอียนแล้วมั้งครับตอนนี้ก็สมาชิกเราก็นั่งหงอยเหงากันแล้วครับหมดแรงแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะเป็นไงบ้าง
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ช่วงเมามอยครับ
ช่วงเมามอย หมดไหมครับพี่ป๋อง ยังอ๋อพัก
เดี๋ยวไว้เย็นนี้อีก
อ๋อเย็น MotoGP นะ
ดูพื้นแท็กเขา
หมดยังครับ หมดแรงยังครับ
ยังครับ
ยังโหสนุกพี่โจ๊กเป็นไง กี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้หลายรอบแล้ว
<laughs> ดูสนามว่างแล้วนะไม่มีใครลงเลย
เดี๋ยวรอข้าวกัน
รอข้าวอ๋อเดี๋ยวกองทัพต้องเดินท้อง
แล้วข้าวมาแล้ว
อ๋อนี่ข้าวมาแล้ว เดี๋ยวกินข้าวนะครับแล้วก็ขี่สักรอบสองรอบ
โอเค
ครับจากวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เต็กครูเต็ก
ผมว่าพัฒนาขึ้นทุกคนครับขี่แบบเข้าใจแล้วก็ คือโดยธรรมชาติขี่เก่งกันอยู่แล้วแล้วก็เข้าใจพอ ตอบอะไรสอนอะไรเนี่ยก็รับฟังหมดแล้วก็เร็วด้วยทุกคนพัฒนาพอตกช่วงเย็นมาขี่ smooth มากดีกันมากครับ
สำเร็จภารกิจไปนะวันนี้
ถือว่าสำเร็จภารกิจถือว่าชื่นใจ ไม่ใช่การสอนมันเป็นการแนะนำ
ครับ เดี๋ยวเรา ไปเช็คอินเสร็จแล้วก็ไปดู MotoGP นะวันนี้มี MotoGP ด้วยครับ Night Party ครับ เดี๋ยวเก็บของกันนะครับ ตั้งขบวนเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวไปละมา เดี๋ยวไปหาเช็คอินนะครับที่ Airplay แล้วก็ถ่ายรูป ค่อยไป ร้านอาหารนะครับ
Together we two peas in a pod. You dealt a bad hand, I'm there seizing the cards. We'll never be separated till we seeing the gods. We've been low together, high forever. Long as we go together, we'll die whenever. Be your light, couldn't let the darkness try you ever. Truth in my word, you I lie to never. And when the world gets a little too hard, wipe your eyes, put away your sorrow. When it's war, I'll be leading the charge. And I'll be still fighting for you tomorrow. Yeah, even with a blindfold or in different
ครับ ก็ถึงเรียบร้อย
with my eyes closed, there's nothing
เลี้ยงไอติมด้วยเหรอครับพี่นุ้ย อ๋อ ทำไมเราอยู่ถึงอยู่ที่นี่นานนะพี่
โอ้ย
ร้านยังไม่เปิด
ร้านเขายังไม่เปิดเลย ไอ้เด็กเสิร์ฟเด็กนั่งดิ้งยังไม่เขียนคิวเลย
บอกแล้วครับปุ๊บผมโทรบอกเลยเต้
ครับนี่
เต้ด่วนเลย
เรา ครับ เดี๋ยวเรากินไอติมแล้วก็ถ่ายรูปกันเนาะเนาะ โอ้ป้านไหนกินให้อร่อยดูสิ กินยังไงกินให้อร่อย
กินโชว์สักคำหนึ่ง เลียไอติมกันยัง
โอ้โห
เรียติมก่อนนี้ลูก
คนถ่ายก็ลุ้นเหรอ นี่ไม่ต้องใช้ช้อนเนี่ยเข้าไปอย่างนี้เลย
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อ ดูตากล้องลงทุนมากเลย
ไม่มีหมด
สวยสวยเลย อาจารย์ไปอยู่ริม
เช็คอินดูพระอาทิตย์ตกที่แอร์เพย์เรียบร้อยแล้วแอร์แพนครับพระอาทิตย์ตกแล้วเดี๋ยวเราไป ร้านอาหารกันครับไป ดู นะไปกินดู GP MotoGP ไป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  go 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 go
ครับเราก็มุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารเดอะปาร์คนะครับแถวชลประทานนะครับผม
อื้อหือ ถึงแล้วนะครับวันนี้
ถึงสถานที่ กินข้าวชม MotoGP
เมื่อกี้เราไปดูพระอาทิตย์ตกดินมาสวยมากเลยนะครับ <laughs> กิจกรรมพระอาทิตย์ตกดินเมื่อกี้ ที่แอร์เพย์นะ
โคตรเท่ เนาะ
ครับสุด
เงียบ
exclusive อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ exclusive
exclusive
ดูพระอาทิตย์ตกดินที่
โคตรเท่โคตรเงียบ
แอร์เพย์นะครับอันนี้เราถึงแล้วเดี๋ยวเราดู MotoGP รอสมาชิกมาอีกประมาณ 2,000 กว่าท่าน <laughs> ครับบอกเลยว่าวันนี้ผมคิดถูกแล้วครับที่ไม่พาเมียมาด้วย <laughs> อะไรกับภรรยาผมด้วยนะครับเพิ่ง
อ่า อะไรนะ
รู้สึกว่าที่บ้านโทรมาเสียเมื่อกี้ครับ
เป็นอะไรเสียเป็นอะไรเสียเป็นอะไรเสีย
คือขาดอากาศหายใจกระทันหัน น่าจะเก่งมากกว่าหวยก็เป็นรายการนี้แหละครับ นะเครียดมากเลยครับ มีสี่เลขนี่ก็
ใครยังไม่ส่งบ้างครับตรงนู้นส่งยังตรงนู้นโดนสั่งผมก็ไม่
อยู่ในช่วงจับรางวัล
จะหลับเลยเหรอลูก
สงสัยเราจะได้ไหมพี่ คือโต๊ะเราต้องมาแหละ
เราต้องได้เราต้องได้
เนาะ
แต่ว่า
รางวัลต้องมาหม้อหุงข้าว
แก แกบอกว่าเมียแกตายแล้วอ่ะเดี๋ยวแกกลับไปเคลียร์เมียแกก่อนนะแกบอกเมียแกตายแล้วอ่ะ
ไม่จริงหรอกครับผมมารักครอบครัว
อย่าเมื่อกี้กูอัดคลิปไม่อยู่มึงอย่าลบนะมึงอย่าลบนะ
นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมทายผลรางวัล MotoGP นะครับผมยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับผมแต่ก็อิจฉานิดนึงนะครับ
โอเคครับผม
พี่หน่อยพูดอะไรสักนิด
ทุกคน นะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมและที่ให้ความร่วมมือนะครับในการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางพี่เต็กนะครับโคราช 80 อัพขอบคุณน้องเติ้ลนะครับที่เสียสละเวลามาเป็นวิทยากรให้เราในการอบรมขับขี่นะครับเราไม่มีค่าตอบแทนนะครับไม่มีเงินตอบแทนแม้แต่สลึงเดียวนะครับแต่เราให้ด้วยน้ำใจนะครับ เราอยากให้ทุกคนเป็นพี่น้องกันเนาะนะครับเราอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวนะครับมีความสุขนะครับ
เดี๋ยวครับผมยังไม่ได้ของรางวัลเลยครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่ไปเอาที่แม่สลองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ให้พี่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับทริปต่อไปก็วันที่ 10 ถึงวันที่ 13 นะครับ พฤศจิกายนดอยแม่สลองนะครับผม3-4 วัน 3 คืนนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะให้ความร่วมมือนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกลับบ้านทุกคนปลอดภัยใครยังไม่กลับไม่ต้องรีบไม่ได้ไรนะครับนั่งต่อไปได้นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครั
ครับ ทำไมอะพี่ไม่สมฐานะ เดี๋ยวน้องกินข้าวก่อนไงเดี๋ยวเผาหัวแล้วลุยยาว